สวัสดีครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมรายการเปิดดาวรู้ทันดวง ดูแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดการอัปเดตต่างๆนะครับ
สวัสดีครับ พบกันเป็นประจำเช่นเคยนะครับกับรายการเปิดดาวรู้ทันดวงกับผมอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมนะครับ ทุกปัญหามีทางออกรู้ลึกรู้จริงแม่นยำ เทปนี้นะครับก็จะเป็นการดูดวงประจำเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับในช่วงเดือนเมษายนนี้นะครับมีดวงดาวขยับปรับเปลี่ยนกันไม่มากนะครับแต่มีนัยยะสำคัญอย่างมากมีพระเสาร์นะครับดาวพระเสาร์เรียกว่าเป็นประธานแห่งบาปเคราะห์นะครับได้ย้ายราศีไปสถิตอยู่ที่ มังกรนะครับและประมาณ สิบสี่ มีนาก็มีพระอาทิตย์นะครับย้ายราศีเข้าไปสถิตอยู่ที่มีนนะครับ พระอังคารย้ายเข้าสู่ราศีมังกรอีกในเดือนเมษาเนี่ยก็เลยมีดาวสามดวงนี้นะครับมีพระอาทิตย์ พระเสาร์และพระอังคารอยู่ในตำแหน่ง เก้าสิบ องศา เรียกว่าที่ผมได้ไลฟ์ไปนะครับในคุยทุกเรื่องกับอาจารย์กฤษณะบอกว่าเป็นตำแหน่งที่เกิดอาเพศนะฉะนั้นในเดือนเมษายนนี้นะครับทุกท่านต้องเก็บตัวและระมัดระวังให้ดีเพราะว่า พระอังคารกับพระเสาร์เนี่ยเรียกว่าเป็นคู่เจ็บป่วยโรคภัยไข้เจ็บอุบัติเหตุผ่าตัดนะครับแล้วพระอาทิตย์ส่งถึงพระเสาร์ตัวนี้ก็เป็นคู่ไฟไหม้ร้อนใจทุกข์ใจเหนื่อยใจนะครับพระอังคารพระเสาร์แล้วก็พระอังคารกับพระพฤหัสอีกนะวันที่สิบเจ็ดมีนาพระพฤหัสก็ย้ายเข้ามาด้วยนะมาเจอมาเจอกันหมดเลยพระอังคารกับพระพฤหัสก็กลายเป็นอาจจะมีการนินทาว่าร้ายนะทุกข์ใจกันมากมายเพราะตอนนี้เชื่อว่าหลายท่านทุกข์ใจเรื่องโควิด สิบเก้า นะครับโรคภัยไข้เจ็บและก็ยังมีนะครับพระพุธ จะเสิร์ชตั้งแต่วันที่สองเมษายนนะครับเสิร์ชแปลว่าโคจรลุดหน้าอย่างรวดเร็วนะครับมาเจอกับพระอาทิตย์อีกนะครับตรงนี้ท่านใดที่ในชะตากำเนิดนะครับมีดาวพระพุธอยู่ในตำแหน่งที่เสียเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นอริมรณะวินาศเนี่ยต้องระมัดระวังให้ดีในเรื่องโควิดเนี่ยนะครับเพราะว่าดาวพระพุธเนี่ยจะมีโรคภัยไข้เจ็บเกี่ยวกับทางเดินหายใจโรคปอดโรคอะไรต่างๆนานานะครับอันนี้ต้องระมัดระวังเลยนะถ้าในชะตากำเนิดนะของใครที่อยู่ในตำแหน่งเสียเพราะว่าดาวเกิดอาเพศทำมุมเก้าสิบองศากันอีกนะเป็นโรคภัยไข้เจ็บเป็นอะไรต่างๆและหลายท่านก็ถามกันเข้ามาเยอะมากนะครับว่า เรื่องโควิด สิบเก้า เรื่องโรคระบาดนี้จะจบสิ้นเมื่อไหร่นะครับผมก็ ทำนายเพิ่มเติมไว้ให้ก็คือในเดือนเมษาเนี่ยนะครับตำแหน่งเป็นเก้าสิบองศานะ จะมีการขยายตัวของโรคนะค่อนข้างมากมากเลยนะครับเพราะว่าตั้งแต่ต้นเดือนพระพุธก็เสิร์ชเข้ามาเจอพระอาทิตย์ในเรือนวินาศของดวงเมืองอีกนะตรงนี้ จะเกิดการขยายตัวของโรคระบาดอย่างรวดเร็วนะในเดือนเมษาอยากให้ทุกคนเก็บตัวให้ดีนะแล้วพอประมาณวันที่สิบสามเมษายนนะ พระอาทิตย์ย้ายนะครับย้ายมาเข้าลัคนาสถิตเมษเนี่ยนะครับย้ายมาที่ราศีเมษ นะเจอกับมฤตยูเดิมอีกตรงนี้ก็จะเกิดการท้าทายอำนาจนะเรียกว่าท้าทายอำนาจการบริหารจัดการมันจะมีเรื่องใหญ่นะมีบางอย่างกดดันขึ้นไปอีกนะครับมีปัญหาให้แก้ไขมีปัญหาให้คิดมากนะครับฉะนั้นในเดือนเมษาในเรื่องของโรคระบาดเนี่ยนะพระอังคารพระเสาร์พระพุธอยู่ตรงนี้นะพระพุธจะย้ายวันที่สิบเก้าฉะนั้นตรงเนี้ย ตั้งแต่ ต้นเดือนเมษาเป็นต้นไปเลยนะครับจะเกิดการขยายตัวมากนะมากขึ้นเรื่อยๆทั้งเดือนเลยเมษานี่พีคนะครับพีคเลยแล้วพอเดือนพฤษภาเนี่ย เรียกว่าอัตราการเพิ่มใหม่ของผู้ติดเชื้อเนี่ยจะทรงๆเพิ่มนะครับ เพิ่มมากและก็เพิ่มน้อยเพิ่มมากเพิ่มน้อยมีแต่เพิ่มมากกับเพิ่มน้อยนะครับประมาณนี้ทรงๆพอถึง เดือนมิถุนานะพอถึงเดือนมิถุนาเนี่ยนะครับ ก็อัตราการเพิ่มใหม่จะลดลงแล้ว นะพอหลังวันที่สิบเจ็ดกรกฎาคมไป สบายใจได้นะสบายใจได้คือพระพฤหัสเนี่ยจะย้ายกลับมามีกำลังนะเพราะตอนนี้พระพฤหัสย้ายเข้ามาเป็นนิดคือกำลังอ่อนวงการแพทย์ก็เนี่ยจะต้องวุ่นวายพอสิบเจ็ดกรกฎาคมเป็นต้นไปนะครับ ทุกคนสบายใจได้นะเพราะอันนี้ผมดูให้ในเดือนเมษานะท่านจะได้ระมัดระวังตัวแล้วความกังวลจะได้คลี่คลายว่าโอ้ในเดือนเมษานี้เราเก็บตัวดีๆนะ พฤษภามีการเพิ่มนะแต่เพิ่มเพิ่มแบบไม่มากนะครับมิถุนาควบคุมได้ กรกฎาจบสิ้นแล้วเรื่องโรคระบาดนะฉะนั้นสบายใจได้อยากให้ทุกท่านที่มาชมคลิปในเดือนเมษายนนี้นะครับก็ ระมัดระวังป้องกันตัวนะใช้หน้ากากอนามัยอย่าเดินทางไปในแหล่งชุมชนนะครับอยู่ระยะห่างเวลาไปไหนก็ตามระยะห่างกันสักสองเมตรนะกินร้อนช้อนกลางล้างมือให้สะอาดล้างมือบ่อยๆนะตรงนี้ก็จะช่วยได้นะครับฉะนั้นเดือนเมษายนนี้ถ้าใครที่กักตัวอยู่บ้าน ศึกษาเรื่องออนไลน์ไปเลยนะบางท่านอาจจะได้อาชีพใหม่นะทำหน้ากากขายทำแอลกอฮอล์ขายขายบนโลกออนไลน์พอกักตัวเสร็จปุ๊บ พอสภาวะปกติรวยเลยนะวันนี้ก็อย่าลืมนะครับเดี๋ยวมาติดตามชมว่าแต่ละลัคนาเป็นอย่างไรครับ ลัคนาสถิตธนูประจำเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ชาวลัคนาสถิตธนูเนี่ยนะครับ เรียกว่าเดือนนี้เนี่ยเมษายนนะครับโล่งใจสบายใจผมเรียกว่าเป็นเดือนแห่งการเก็บเกี่ยวนะเพราะดาวประจำตัวมาอยู่ในเรือนกระดุมพระตัวตนก็อยากได้เงินอยู่แล้วแล้วพระเสาร์ก็เข้าเป็นเกษตราธิบดีนะครับในเรือนการเงินของตัวเองเกษตราธิบดีเรียกว่า หนักแน่นมั่นคงมีกำลังนะครับอยู่ตรงนี้นะโดดโดดเด่นมากเลยนะฉะนั้นเดือนนี้เนี่ยนะครับ เป็นเดือนแห่งการเก็บเกี่ยวการเงินดีมากนะ แล้วมาดูการเงินเลยเจ้าเรือนการเงินเป็นเกษตรนี่นะพอเจ้าเรือนการเงินเป็นเกษตรเนี่ยใครที่ได้ทำโปรเจกต์โครงการอะไรล่วงหน้ามา มันจะชัดเจนมีทิศทางนะการวางแผนตั้งแต่เดือนมีนามามันจะมาเกิดผลในเดือนเมษายนนี้นะครับเกิดผลในเดือนเมษายนนี้โดยเฉพาะนะ ใครที่ทำเกี่ยวกับความเชื่อ สิ่งศักดิ์สิทธิ์โหราศาสตร์นะทำเงินนะเนี่ยเนี่ยทำเงินเลยนะครับฉะนั้น เดือน เมษายนนี้ชาวลัคนาสถิตธนูเนี่ย หลังจากที่เหือดแห้งมานานนะ การเงินฝืดเคืองเหนื่อยหนักมานานนะ เมษานี้ โล่งนะครับโล่งขึ้นสบายใจขึ้นมีทิศทางที่ชัดเจนขึ้นมี ผลตอบแทนเกิดขึ้นให้เก็บเกี่ยวได้นะครับสบายใจนะ แล้วก็ยังมีโชคลาภด้วยนะ นะชาวลัคนาสถิตธนูนะครับก็ยังมีโชคลาภให้ได้ มีเม็ดเงินมาหมุนเวียนกันด้วยนะอ่ะคราวนี้การงาน การงานนะครับ เจ้าเรือนการงานอยู่ตรงนี้ อยู่ในพันธุนะแล้วก็เดินเป็นปุตตะนะนี่เสิร์ชในเรือนพันธุนะ การงานผมเชื่อว่าชาวลัคนาสถิตธนูเนี่ยนะครับ จะมีความชัดเจนมากขึ้น มองเห็นทางไปของตัวเองได้มากขึ้น บางท่านเพิ่งย้ายงานเปลี่ยนงานเปลี่ยนงานเปลี่ยนหน้าที่ งานก็จะลงตัวเข้าที่นะครับเกิดโปรเจกต์งานเกิดการขับเคลื่อนนะ มีความสุขสบายใจในเรื่องของการงาน โดดเด่นนะชัดเจน มีหนทางที่จะทำเงินได้นะใครที่เป็นเจ้าของกิจการนะ สตาร์ทเลยโปรเจกต์เริ่มตั้งแต่เดือนเมษาเนี่ยมันจะเป็นช่วงเวลาแห่งการเก็บเกี่ยวทำงานงานสร้างเงินนะครับส่วนท่านใดที่เป็น ลูกจ้างประจำอยู่ ไปหาอาชีพเสริมรายได้เสริมก็มีโอกาสสำเร็จนะเนี่ย ปุตตะมาเป็นกระดุมพระนะครับก็จะ อาชีพเสริมรายได้เสริมทำเงินนะมีความชัดเจนของแหล่งเงินแหล่งงานเสริมขึ้นมาได้นะอันนี้โดดเด่นมากนะครับคราวนี้ ความรักนะ ทำบุญแบบฉับพลันทันใดนะครับจะมีโอกาสมีโชคมีลาภขอเชิญชวนผู้มีจิตศรัทธาทุกท่านนะครับมาร่วมบุญสร้างหนังสือสวดมนต์ธรรมนิมิตสำหรับแจกฟรีนะครับในหนังสือนี้นะครับก็จะมีวิธีการสวดมนต์มีบทสวดมนต์รวมไปถึงวิธีการฝึกสมาธิให้ได้ฌานบารมีนะครับแล้วก็สร้างสุขให้เกิดขึ้นจากภายในจิตใจของตัวเอง การให้ธรรมะเป็นทานย่อมชนะการให้ทั้งปวงครับ เจ้าเรือนของความรักอยู่ตรงนี้มาเป็นปุตตะมาอะไรต่างๆนานาผมว่า ช่วยเหลือเกื้อกูลกันดีคนที่มีคู่นะครับ เรียกว่าช่วยเหลือเกื้อกูลกันดีมีความรักสดชื่นดีไปร่วมยิ่งนะพากันไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์สักการะบูชานะครับครูบาอาจารย์จะเกื้อหนุนดวงชะตาดีมากพาไปด้วยกันเลยนะดีมากนะส่วนคนไม่มีคู่เดือนเมษายนนี้ พักไว้ก่อนไม่ต้องหาอยู่เฉยๆเลยนะเหงาเหงาอยู่คนเดียวไปก่อนนะเพราะว่านี่ยังยังไม่ยังไม่โอเคนะครับไม่ต้องหาเงียบไปก่อนส่วนคนที่เขามีคู่อยู่แล้วให้เขาไปหวานชื่นกันไปก่อนนะครับ อาสุขภาพนะ สุขภาพตรงนี้นะครับ ดาวประจำตัวอ่อนกำลังนะดาวพระพฤหัสเข้ามาอยู่นี้มาเจอพระเสาร์เจอพระอังคารผมแนะนำอย่างนี้ ระมัดระวังโรคเก่าจะกำเริบขึ้นมาใครปวดข้อปวดกระดูกมันเคยทุเลาไปนะครับเดือนเมษายนนี้ครึ่งเดือนแรกอย่าเพิ่งไปใช้งานมันหนักมากนะเพราะพระอาทิตย์มาโยกหน้าด้วยเนี่ยนะอย่าเพิ่งสมมติว่าเราทุเลาแล้วโอ้ไปวิ่งไปว่ายน้ำไปทำอะไรแรงๆ ต้องระมัดระวังอาการมันจะกำเริบนะเพราะว่าดาวประจำตัวเป็นนิดนะอ่อนกำลังลงนะพระอาทิตย์มาโยกด้วยอะไรเงี้ยนะครับก็ให้ระมัดระวังอย่าไปใช้งานหนักแค่นั้นเองนะแล้วก็รักษาสุขภาพตัวเองให้ดีนะ ก็ไม่มีอะไรที่น่าห่วงมากนะครับ เรื่อง เลขมงคล เลขมงคลนะครับ ผมให้เอาไว้เพื่อใช้ในเรื่องของเป็นมงคลแก่ตัวตลอดทั้งเดือนนะส่วนท่านใดที่ชอบชอบ ส่วนท่านใดที่ชอบโชคลาภนะครับ สามารถนำไปเสี่ยงโชคได้ไปวิเคราะห์ร่วมกับ วิเคราะห์ดวงดาวนะครับผมลงให้ไว้ทุกวันที่หนึ่งกับวันที่สิบหกไปดูได้เลยนะครับ วันที่หนึ่งกับวันที่สิบหกเราจะวิเคราะห์เลยนะครับว่ามีดวงดาวอะไรเคลื่อนอยู่บนท้องฟ้าณวันนั้นนะแล้วสรุปเป็นเลขออกมาให้เลยว่าดาวอะไรส่งกำลังนะสรุปออกเป็นตัวเลขพอสรุปเป็นตัวเลขแล้ววิเคราะห์ให้ด้วยว่าแต่ละลัคนาราศีเนี่ยนะครับ มีเปอร์เซ็นต์กันเท่าไหร่บ้างอย่างนี้เลยนะฉะนั้นท่านก็จะได้ไปวิเคราะห์ได้พอดูเสร็จแล้วไปดูดวงดาวเขย่าโชคเราจะนำเลขที่วิเคราะห์ดวงดาววิเคราะห์ออกมาเนี่ยนะครับไปจับเป็นสรุปไว้ให้นะเป็นชุดเป็นชุดเป็นชุดเลยสมมุติว่าถ้ามีเลขหก เลขหกชุดของเลขหกมีอะไรบ้างจับเป็นชุดให้พร้อมกับ วิเคราะห์ให้ง่ายๆด้วยนะครับว่าเทคนิคการซื้อไปซื้อกับใครซื้อที่ไหนซื้อยังไงบอกละเอียดเลยในใน ดวงดาวเขย่าโชคนะครับเสร็จแล้วให้ไปดูโชคใหญ่เงินทับตัวรายเดือนครับเพื่อดูสรุปสุดท้ายว่าซื้อเยอะหรือซื้อน้อยถ้ามีลัคนาเราอยู่ในเทป โชคใหญ่เงินทับตัวรายเดือนนะครับ แปลว่าจัดเต็มได้เลยโอเคไหมครับฉะนั้นดูสามรายการนะเพราะไม่รวมรายการเดียวเนื่องจากว่ามันจะนานไปเป็นชั่วโมงเราเลยแยกให้นะแยกให้เพื่อให้ดูได้กระชับเร็วขึ้นนะครับ การให้ธรรมะเป็นทานย่อมชนะการให้ทั้งปวงบูชาองค์หลวงปู่เทพโลกอุดรเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทร่วมสมทบทุนสร้างโรงเรียนทำดีได้ดีนะครับเรียกว่าเป็นโครงการที่สร้างบุญสร้างชีวิตคนเป็นมหาบุญเป็นมงคลแก่ตัวหนุนดวงชะตาตัวเองนะครับโครงการนี้เป็นของพระอาจารย์พินทุมหาปัญโยแห่งถ้ำวัวแดงนะครับท่านได้มีแนวคิดที่อยากจะสร้างโรงเรียน สอนอาชีพให้กับเด็กกำพร้านะครับให้เด็กที่ขาดแคลนทุนทรัพย์ในสังคมเนี่ยได้มีอาชีพและเติบโตขึ้นเป็นคนที่คิดดีทำดีพูดดีชวนคนทำความดีท่านใดที่สนใจอยากร่วมบุญนะครับติดต่อขอรายละเอียดได้ที่ ไลน์ แอด Open Down ครับ อ่าคราวนี้ตัวเลขนะครับ แปด สี่ เจ็ด ห้า ระวังสาม ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามชมรายการเปิดดาวรู้ทันดวงนะครับสำหรับแฟนรายการที่ติดตามกันเป็นประจำหรือแฟนรายการที่เพิ่งเข้ามาชมใหม่นะครับอย่าลืมไปติดตามนะครับเทปทำนายเรื่องภัยพิบัติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับผมได้ทำนายเอาไว้แล้วก็ลงไว้ให้แล้วในช่องนะครับรวมไปถึงเรื่องโควิด สิบเก้า ที่ทุกคนกำลังเป็นกังวลนะครับไปดูวิธีการป้องกันตัวนะครับแล้วก็จะจบเมื่อไหร่อะไรยังไงผมได้ทำนายเอาไว้ให้ในเรื่องของโควิด สิบเก้า นะครับรวมไปถึงดวงเมืองนะครับท่านใดที่กังวลเยอะๆนะครับผมทำสามสาม สามเรื่องเลยนะครับให้ท่านไปลองดูนะครับแล้วก็จะได้เป็นกำลังใจและได้วางแผนรู้ล่วงหน้าก็รู้ทางหนีทีไล่อะไรอย่างนี้นะครับแล้วท่านใดที่ต้องกักตัวอยู่ที่บ้านนะขาดรายได้ผมแนะนำเลยต้องเน้นเรื่องโชคลาภกันแล้วนะครับนะเน้นโชคลาภเข้าไปดูสามรายการนะครับที่ผมทำเอาไว้ให้ก็มีวิเคราะห์ดวงดาวนะแล้วก็มีดวงดาวเขย่าโชครวมไปถึงโชคใหญ่เงินทับตัวนะครับแล้วก็ไปดูทุกอย่างเสร็จท่านก็ไปเสี่ยงโชคก็ได้มีโอกาสมีรายได้กันใหม่ๆกันเข้ามาด้วยนะครับหรือท่านใดร้อนใจมากๆนะอยากจะดูดวงส่วนตัวเพราะว่าผมพูดไปว่ามีดาวในชะตากำเนิดเสียหรือเปล่าพระพุธเสียหรือเปล่าใครที่ร้อนใจก็ติดต่อดูดวงส่วนตัวได้เลยนะครับ แอดไลน์ แอด โอเพนดาว นะครับมีตัวแอดด้วยแล้วไม่ต้องเดินทางไม่ต้องกังวลว่าต้องเดินทางมาเจอกันดูทางวิดีโอคอลกันนี่แหละเห็นหน้าเห็นตาดูกันให้เสร็จสรรพนะครับสบายใจได้เลยนะแล้วไปติดตามเพจเปิดดาวรู้ทันดวงด้วยนะครับจะมีบทสวดมนต์มีวิธีการแผ่เมตตามีวิธีการอะไรดีๆเยอะแยะเลยนะครับส่วนท่านใดที่ยังไม่รู้ลัคนาตัวเองนะครับเวลามาดูคลิปรายเดือนเนี่ยท่านสามารถคอมเมนต์กันเข้ามาใต้คลิปได้เลยนะครับ พิมพ์วันเดือนปีเกิดเวลาเกิดนะครับวันนี้เอาวันที่นะครับวันที่หนึ่งวันที่สองอย่างเงี้ยนะครับวันที่เดือนเกิดปีเกิดและเวลาเกิดเดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่ผูกดวงวางลัคนาให้ท่านจะได้มาดูคลิปของรายการเราได้อย่างถูกต้องนะครับแล้วอย่าลืมคอมเมนต์กันเข้ามาเยอะๆนะครับเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยครับสุดท้ายนี้นะครับก็ขออวยพรให้แฟนรายการทุกท่านนะครับที่ได้ชมเทปของผมนี้ มีสุขภาพที่แข็งแรงอยู่รอดปลอดภัยจากวิกฤตไวรัสโควิด สิบเก้า นี้นะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ กดติดตามช่องของผมที่ปุ่มนี้นะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆจากช่องของเราครับ